ฮ้อนแน่เนาะ โดยพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ยมาพ้อ
เราฟังก่อน
มาพ้อกับบ่าวคำแล้วก็สาวอินคือเก่า ช่วงบรรยากาศตอนเที่ยงป๊าดโธ่ แนมไปทางใดก็แดดแฮงแดดจ้าพี่น้องเอ้ย พอดีว่า
เอาเออได้ได้ได้
ไปบ่
เมียนเนาะ
พอดีว่าสิมาโอ้ลมกับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นหั้นนะ
ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องแดดแห้งอะเด้นี่
นั่งไกลพัดลมพัดลมอยู่โซนนั้นเรามานั่งอยู่โซนนี้
พอไปตั้งทางก็ได้
บ่อยู่นี่ก็ได้
เอามันฮ้อนแหม
ได้อยู่ดอกนี่ก็
เนาะพ่อแม่พี่น้องผัวโอ้ล้มจบ
นั่งอยู่อันอิหยังโฮงกับข้าวบ่
เนี่ยบ่อนกินข้าว
โฮงกินข้าวเพิ่นก็อินประเทศที่ซั่น
มันฮ้อนมันฮ้อนเลยนี่
ได้บ่มุมนี่
เลย ได้อยู่ อ่ามื้อนี้เหรอ
มาโอ้ลมกันนั่นแหละพี่น้องกันเนาะพอดีว่า
โอ้ โอเค
ช่วงนี้เนาะทางบ่คำก็เอาคลิปอยากลงช้าเนาะ คลิปลงช้า
เนี่ยเนาะ
เนื่องจากว่าแบบเน็ตหั้นนะเน็ตเบิดมาก็ มื้อนี้วันที่หยัง
มื้อที่หนึ่งอดเอาอีกอ่ามื้อมื้อวันที่สองตอนแรกวันที่สองเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ที่หนึ่ง เน็ตนี่มันเบิดตั้งแต่วันที่สามสิบพู้นเลยพี่น้องเอ้ยทางบ่คำก็เลย บ่ได้ปล่อยคลิปลงไป
เนี่ยสองมื้อนี้ละ
แม่นเนาะจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเราก็บ่ได้ สู่ออกข้างนอกหั้นนะบ่ได้ออกข้างนอกปานใด
แม่น เต็มหาบันเติมแล้ว เอาเฮ็ดงานแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าว่า ถ้าว่าออกข้างนอกก็เออเนาะสิได้เติมอยู่พี่น้องแต่ว่าสิ้นเดือนจะได้ออกเทื่อหนึ่งหั้นนะ อ่าเน็ตที่ว่าเบิดผู้หั้นน่ะบ่คำเติมนำหมู่ตั้งแต่มามื้อนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ที่ว่าเพิ่นมาอยู่ก่อนหมู่ผู้ที่ว่าเพิ่นมาอยู่ก่อนแต่กี้พู้นแหละ
อืมเพิ่นอ่าเพิ่นไปเปิดบัญชีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีบัญชีเนาะ
แม่น เปิดบัญชี
เพิ่นเติมให้
ถ้าว่าสิให้เพิ่นเติมให้อีกบัดโอ้เกรงใจเพิ่นแหน่ <laughs> หลายเทื่อหลายทีก็เกรงใจเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราไปเติมก็บ่ได้ให้เพิ่นเติมซื่อๆดอก ก็มี ค่าให้เพิ่นอยู่ค่าเพิ่นเติมให้ ก็ เอาคลิปลงช้าเด้อพี่น้อง สองมื้อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่าเอ้อเป็นจั่งใดเด้คือมิดแท้ว่าซั้น
เนี่ยสองมื้อแล้วบ่ได้เอาอ่าบ่ได้เอาคลิปลงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่า
แม่น
เน็ตหมดพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยเนาะค่ะ
แต่ว่ามื้ออื่น ก็สิ้นเดือนแล้วล่ะพี่น้องสิได้เติมมื้ออื่นก็เป็นวันวันที่สองเนาะ
มัดผมก่อน
เงินออกก็คือสิได้เติมอยู่ ก็สิตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาเลยเนาะอ่าเพิ่นว่าเป็นหยังบ่าวคำคือกินแต่ลวกผักลวกหญ้าลวกหมี่ต้มไข่แท้คือเพิ่นกินแนวแซ่บแนวนัวแหน่เพิ่นว่าก็อยากกินอยู่พี่น้องเอ้ยแซ่บกันเนาะคือเงินยังบ่ทันออกอะนะถ้าว่าเงินออกก็สิได้กินอยู่คือช่วงนี้ก็กินมีหยังกินได้ก็กินไปก่อนพี่น้องบ่ต้องซีเรียสกับมันอ่าลวกผักจ้ำแจ่วต้มหมี่ลวกไข่กินได้พี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นละถ้ามีเงินจังอัน <laughs> ทยอยซื้อไปนำพี่น้องคือช่วงนี้ยังเก็บออมอยู่เก็บไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเพราะว่าตอนนี้เรามาก็ยังตั้งหลักยังบ่ทันได้อยู่นะประคับประคองอยู่แม่นบ่
แม่นเนาะแม่นเราก็ได้อ่าเฮ็ดงานได้สิบมื้อ
มันก็ได้สิบมื้อพี่น้องเอ้ย
แม่นเราก็ได้สิบมื้อเนาะบ่รู้ว่าอ่าสิได้เท่าใดแล้วก็เพราะว่ามื้ออื่นคันว่าได้เงินมานี่อ่าสิฝากเงินมาให้ลูกซื้อนมอีก
แม่น
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยแบบว่าได้กินกินไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ต้ม
เพราะว่าคิดว่าอยู่บ้านเราก็กินแบบนี้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบัดอ่ามีเงินก็ค่อยซื้อเอาอาหารที่ว่าฉันอยากพวกของทะเลค่อยซื้อมากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะและอีกอย่างก็บ่ค่อยได้ออกนอกเพราะว่าอ่าจ้างซื้อของมันสิบ่แพงปานใดแต่ว่าจ้างค่ารถออกแพงแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันว่า
อืม สามร้อยสี่ร้อยสองคนต่อสี่ร้อยพี่น้อง
สองคนไปกลับสี่ร้อยคือเสียดายเงินแรงซะนะ
แค่ว่าสี่คนไปนี่เออโอเคอยู่
แม่น
อันนี้สองคนไปสี่ร้อยแค่ว่าไปสี่คนนี่เออคนละร้อย
อืม
คุ้มค่าอยู่
ก็เลยเสียดายเงินแรงแรง
ก็มีแต่ว่าอดเอามีหยังก็กินไปลวกผัก
แม่น
จ้ำแจ่วลวกหมี่ก็กินอ่าเพราะว่านี่แหละกินก็พอให้อยู่รอดเนาะ
แม่น
พอให้มีแรง
โอ้ยแบบกินไปแต่ละมื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอแบบเออบ่ต้องหาอาหารหรูหราก็ได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหายากอิหยังบ่นี้นะมันไกลตลาดพ่อแม่พี่น้องเขาว่าแบบเขาเข้ามาก็ซื้อแต่อันเก่าอันเดิมเพิ่นมาขายมีแต่ผักหมี่ผักหญ้าอิหยังประมาณนี้เนาะกับลูกชิ้นแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้อง
อืม แม่น ของเก่าๆของเดิมๆหั้นแหละเนาะ
อืม
แล้วก็มีอันเนื้อหมูเด้
อืม
ตากตากแห้งไว้
แม่นกับซี้นหมูเราหั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่นแล้วล่ะ
มื้อนี้ก็สิได้กินนะดาดเอา
แม่น คือจะอยากบ่ได้
จักแล้ว
อื
<laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า
ม ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเจ้าของบ่เอาข้าวสวยอะขึ้นไปสิผัดให้ผัดกะเพราให้
เบิดแล้ว
เจ้าของบ่เอา
แล้ว <laughs> กินก็กินไป ก็เลยออกมาอันก็เลยอ่าเฮ็ดคลิปบอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นย้านอ้าวคือบ่เห็นคลิปเอาคือบ่เห็นเอาคลิปลงหั้นนะ
แม่นเนาะเพราะว่า
สองมื้อสามมื้อแล้วหายไปทางใดเด้บ่คำย้านว่าสิดอก
สิมีคนหาบ่น้อ
<laughs> ก็ยัง ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแต่ว่าบ่คำอ่าบ่ได้เอาคลิปลงเน็ตเบิด มื้ออื่นน่าสิได้อารมณ์อยู่มื้ออื่น จั่งใดก็คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะฝากแหน่เด้อฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนนั่นล่ะเนาะที่เข้ามาอ่าเป็นกำลังใจให้ จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ
แม่นเนาะ
อ่า อากาศคือว่าร้อนอบอ้าวแรงขนาดโอ้
ร้อนร้อนแรงอีหลี
มื้อใดเด้ฝนสิตกให้เนาะ
ร้อนแบบโอ้ยแนมนี่บ่เห็นหุ่งเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่า
เพราะว่าอยู่ร่มออกแดดไปน่ะคือหน้ามืดเลย
แต่ว่ามื้อนี้นะแดดแรงกว่าวานนี้บ่
โอ้ แม่น
แรงบ่
แรงทุกมื้ออะ
ถ้าถ้าข้อยว่า มื้อนี้บ่แรงปานใดจ้ะ
ข้อยย่างขึ้นมาแต่ละอ๋อสิเป็นลม เมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแดดอีหลีแดดแรงอีหลีนี่นะอ้ายว่ะ
แม่น อบอ้าวแรงเนาะ
แม่น
ช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงเก็บกำ อดออมเอาอยู่พี่น้องถือว่าอดอยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังว่าเอ้า เป็นหยังคือประหยัดแท้เพิ่นว่าบ่ได้ประหยัดเด้พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ได้ประหยัดเด้อเนาะเพราะว่าแต่ว่าเราเฮ็ดงานยังแบบบ่คงที่ปานใดพ่อแม่พี่น้อง
แม่นถ้าว่ามื้อใด อืม
เฮ็ดงานก็ยังบ่ฮอดเดือนนำไล่ทิ่มวิกก่อนที่เราเมื่อบ้านกลับมาก็เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาเฮ็ดงานมารอบนี้อีก
วีคนี้เราก็รับเงินบ่ได้เต็มวีคซ้ำนะเนาะ
แม่น
ขาดขาดไปจักมื้อ
เอาไปซาวกว่ามื้อ
สี่มื้อ สามมื้อ
เราเฮ็ดงานได้สิบมื้อ
เอาลงมา เอาลงเฮ็ดงานที่หยังยี่สิบเอ็ดบ่
สิบเอ็ด
อืม แม่นแล้วเนาะ
อืม
หลายมื้อเติบได้พี่น้องเอ้ย
คันว่าเฮ็ดงานเต็มเดือนนี่คือสิได้เห็นเงินนำหมู่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่นี่เฮ็ดงานยังบ่เต็มเดือนเลย รอบนี้ก็เดือนนี้เดือนนี้ว่าเดือนเมษาก็เฮ็ดงานได้สิบมื้อเนาะอืมสิเต็มเดือนเดือนนี้ล่ะเดือนพฤษภานี่ล่ะพ่อแม่พี่
เดือนเดือนที่มานี่แหละเนาะ
แม่น
เดือนนี้แหละเนาะ
เดือนนี้วันที่หนึ่งแล้วนี่
ที่หนึ่งเนี่ยเด้
แม่น
ยังเก็บ กำเอาอยู่ตอนนี้ยังอดออม บ่แม่นประหยัดดอกพี่น้องมื้อใดมัน
แม่น
ได้เงินหรือว่ามีเงินในถุงในไทยนี่ก็ ซื้ออยู่ซื้อแนวกิน บ่ได้อดบ่ได้หยังดอก <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็หากินผักกินมีไปก่อน
แม่นมีก็เบิดแล้ว
นี่ ผักบุ้งก็อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ผักบุ้งอวบ
ยามนี้เขียวเขียวพ่อแม่พี่น้อง
มีแต่ว่าสิ้นเดือนนี่ก็ได้รับเงินนี่ก็สิพากันออกไปซื้อแนวกินมาไว้อยู่
ไปโล
บ่ได้ซื้อหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ไปโลตัสพ่อแม่พี่น้อง
โลตัสคือเก่า ซื้อมีพวกไข่พวกมาม่าไปซั่น
แม่
มาแห่ไว้นำห้อง เวลาเราอยากกินเราก็เอาลงมากิน <laughs> ร้อนแรงเนาะ ยังอีกจักชั่วโมงจึงสิได้เลิก
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง โอ้ลมอยู่เลยพุ่น ลมอยู่พี่น้องแต่ว่ามันแหมร้อนนะ
ลมแบบบ่เย็นแหมลมแบบพัดอายร้อนน่ะที่แดดมาหาเราอะก็คือแบบร้อนพ่อแม่พี่น้อง
เฮามาอยู่สิบมื้อเนาะเฮ็ดงานได้สิบมื้อคือว่าโดนเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ
แม่
บัดอยู่บ้านน่ะคือว่าคราวเดียวนี่ อยู่บ้านน่ะแป๊บเดียว อันนี้บัดเฮามาเฮ็ดเวียกก็คือว่าโอ้โดนแท้ อ่าสิบมื้อหนึ่ง กลับเมื่อบ้านตอนนั้นเมื่อแปดมื้อ
อัน ก็คือว่าโดน
คือว่าโดนอยู่ เอาแล้วบัดนี้
แต่เงินใช้นี่บ่โดนคักเดียวเบิด
เงินใช้น่ะบ่โดน เออเมื่อ
ก็เลยว่าโอ้ย
เมื่อแปดมื้อได้มาปะลูกน้อย
แม่นเนาะ
คือว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นปากเก่งแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้โทรเมือหาเพิ่น
ก็เด็กเนาะ แม่น บ่ได้โทรเมืองนี่สามมื้อสี่มื้อแล้วเนื่องจากว่าทางบ้านเพิ่นบ่มีเน็ตเนาะเน็ตทางบ้านเบิดพ่อแม่พี่น้องก็เลยแบบบ่ได้โทรมาหาพ่อแม่เนาะ
อืม
ไปหาลูกน้อยนั่นแหละ แต่ว่าความดื้อนี่บ่ต้องห่วงเลยบ่ว่าได้ไผมา
คนแถวนี้นะ
ไผคนเท่านี้
<laughs> เอาคำคือว่าบ่ได้ดื้อนะตอนยังน้อยกันเนาะ ใส่ได้นำแม่ได้ได้สะอินได้บ่
อ๋อสียังบ่ดื้อสียังเมาะๆแมะๆอยู่
แม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะออกมา อบรมกับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นในช่วงบรรยากาศตอนเที่ยง ตอนพักเที่ยงกินข้าวพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นเนาะ
พักเที่ยงกินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้เรา
อืม นี่เฮาบ่กินข้าวกับอาฮ้องหยังก็ ผัดหน่อไม้ใส่หมู
บ่ผัดหน่อไม้ผัดหน่อไม้ส้มบ่
คั่วหน่อไม้ใส่หมูใส่ซี้นหมูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คืออาหารหลักๆอยู่นี่น่ะแม่น
หมู
ซี้นหมูพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นำหมู
ยาเจ้ายินเนี่ยเล่าก่อนเป็นหมูแล้วมันว่ารอบนี้ก็สิเป็นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ย
อยู่นำหมูต้องกินหมูเพิ่นว่า นั่นนะพี่น้อง อ๋อ ตัวแห้งอยู่เนาะ
แม่น อิหยังนี่ได้
คือได้ยินข่าวเขาเจ้าว่าว่าหั่นคือว่าบัดที่ หยัง วันที่หยังก็เขาว่านะ
เป็น
ใกล้ว่าฝนสิตกอยู่เด้
โอ้
ใกล้สิฮอดฝนตก
ย ตกมาเถาะตกมาแฮงเลยเมื่อคืนเนี่ยนอนแล้วก็ฝันว่าเลย <laughs> ว่าฝนตกบ่บ่ได้ฝันแล้วพ่อแม่พี่น้องอยู่หัวแรงอยู่ปิดห้องเนาะฝนตกบ่คือปลุกอะนะให้บอกคำเปิดช่องด้วยฝนตกบ่วะ
บ่แม่นเนาะ
มันบ่แม่นเสียงนก <laughs> เสียงนกมันเหยียบลำได้อ่าลำได้สีบ่เต๊ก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 
แม่นหลังคา บ่มีดอกฝนสิตก
สิเนาะโอ้ยอยากให้ตกมันร้อนร้อนอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยร้อนแบบป๊าด สุดๆเลย
กลางคืนก็ร้อนตอนวันก็ร้อนเดะ โทรมาทางอั่นโทรมาถามทางตาพ่อเพิ่นว่าโอ้โต บ่ว่า อยู่ไสพี่น้องเอ้ย
เนาะ
คือกัน อยู่ทางบ้านเราก็คือกัน ถ้าบ่คำอยู่นี่นะโอ้ มันก็บ่ต่างกับบ้านเราดอก
เรียงแบบเดียวกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม
แบบเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยร้อน
ต่างแต่ว่าอ่าบ่แม่นบ้านเฮาซื่อๆแม่น
แม่น อบอ้าวร้อนคือกัน พู้นแหล้วบัดช่วงหน้าฝนก็จักว่าสิตกแรงดีจัก <laughs> เออเว้าเว้าไปเว้ามาแล้วก็คือเห็นคลิปของบ่าวต้าเพิ่นเนาะ เนาะ
เออแม่นเนาะเพิ่นได้ข่าวดีแล้ว
คือว่าได้ ได้ลูกน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมเนาะก็
จั่งใดก็
ดีใจนำเด้
ยินดีนำเด้อ
อเนาะเออแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเด้อยินดีนำเด้อเนาะอ่า
<laughs> ยินดีนำ แม่น ได้ผู้หญิงบ่ลูกลูกสาวบ่
แม่นได้ลูกสาวเนาะชื่อเพิ่นก็น้องหยังน้องมินตาบ่
อืม น้องมินตา
มิน
นาวิตา น้องมินตา
มินตาหรือมินนี่
มินตา
บ่ อ่าประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คันสิแม่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าก็เบิ่งอยู่เนาะก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
เออ
อ่า เพิ่นก็ได้วิทย์แล้วแล้วก็ แม่ออกแต่โรงหมอแล้วมาเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม
แม่นแต่ว่าถ้าว่าอยู่บ้านก็สิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่
แม่น
นี่เราก็บ่ได้อยู่บ้านก็อ่า เยี่ยมยามเพิ่นในอ่าคลิปนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แสดงความยินดีนำเนาะรับสมาชิกใหม่
แม่น แม่น
ลูกสาวน้อยพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ขอให้อ่า แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ใหญ่อ่า
แม่น
บ่ให้โรคภัยไข้เจ็บแม่นอย่ามาใกล้เด้อเลี้ยงง่ายเนาะใหญ่ไวๆเนาะ
เลี้ยงง่ายเนาะ นั่นล่ะ อ่าเจ้าจักหน่อยอีกบ่โดนเพิ่นก็สิผูกแขนแล้วเนาะ
อืม
ออกไฟแล้วเนาะออกกรรมออกไฟแล้ว
ออกกรรมพุ่นละบ่ฮู้อ่าเพิ่นบ่ บ่ฮู้เพิ่นสิกรรมเย็นหรือว่าอยู่เนาะกรรมไผเนาะ
แม่น
กินน้ำร้อนบ่หรือกินอ่า
อืม อากาศร้อนจั่งซี้ก็โอ้พี่น้อง
มาพี่มาจุจิ
ไปทางใดก็ลำบาก
เอากล้องมาเอากล้อง
แม่นหยัง
มา
เสี่ยวบ่
มันถึงมาทักทายนะ
มาเฮ็ดงานอยู่นี่ยังบ่ได้ดึงไผ <laughs> มีแต่ดึงแต่หมา
เรื่องจะมาพ่อแม่พี่น้องมามันอยู่ใกล้ตลอด
เออเนาะ
เดี๋ยวลูกเนี่ยเดี๋ยวสิอินสิเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ยสะออน
นี่เป็นบ่ อ่ะทักทายสิสิทักทายครับ
ซูชิบ่ซูชิบ่ชื่อเพิ่น
จักดำ
<laughs>